สามสิบเก้า หนึ่ง และจะบังเกิดขึ้นในวันเหล่านั้นที่บุตรธิดาที่ได้รับเลือกและบริสุทธิ์จะลงมาจากสวรรค์เบื้องบน และเชื้อสายของพวกเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกับบุตรธิดาของมนุษย์ และในสมัยนั้นเอโนคได้รับหนังสือแห่งความกระตือรือร้นและความโกรธแค้นและหนังสือแห่งความไม่พอใจและการขับไล่ และความเมตตาจะไม่เข้าข้างพวกเขา พระเจ้าแห่งวิญญาณตรัสสามในคราวนั้นลมบ้าหมูพัดพาข้าพเจ้าไปจากโลก และวางข้าพเจ้าลงที่ปลายฟ้าสวรรค์สีที่นั่นข้าพเจ้าเห็นนิมิตอีกอย่างหนึ่ง คือที่อาศัยของวิสุทธิชนและที่พักของผู้ชอบธรรมห้าในตาของข้าพเจ้าเห็นที่อาศัยของเขากับเหล่าทูตสวรรค์ที่ชอบธรรม และสถานที่พำนักของพวกเขากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพวกเขาวิงวอนขอร้องและอธิษฐานเผื่อลูกหลานมนุษย์ และความชอบธรรมหลั่งไหลมาเหมือนน้ำต่อหน้าเขา และความเมตตาเหมือนน้ำค้างบนแผ่นดิน มันจึงอยู่ในหมู่พวกเขาเป็นนิจเป็นนิจหกกรัมในที่นั้นในตาของข้าพเจ้าได้เห็นพระองค์ผู้ทรงเลือกสรรไว้ซึ่งความชอบธรรมและความเชื่อหกขอและความชอบธรรมจะมีชัยในรัชกาลของพระองค์และคนชอบธรรมและทรงเลือกไว้ต่อพระพักตร์พระองค์อย่างนับไม่ถ้วนเป็นนิจและเป็นนิจเจ็ดกรัมข้าพเจ้าเห็นที่ประทับของพระองค์อยู่ใต้ปีกของพระเจ้าแห่งวิญญาณเจ็ดขอและบรรดาผู้ชอบธรรมที่ได้รับเลือกไว้เฉพาะพระพักตร์พระองค์จะเข้มแข็งดั่งดวงไฟที่ลุกโชน และปากของเขาจะเต็มไปด้วยคำอวยพร และริมฝีปากของพวกเขายกย่องพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณและความชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระองค์จะไม่มีวันสูญสิ้น และความเที่ยงธรรมจะไม่ล้มเหลวต่อพระพักตร์พระองค์แปดข้าพเจ้าปรารถนาจะอาศัยอยู่ที่นั่น และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็ปรารถนาที่อยู่อาศัยนั้น และณที่นี้ก็เป็นส่วนของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าได้กำหนดไว้แล้วต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งวิญญาณเก้าในสมัยนั้นข้าพเจ้าสรรเสริญพระนามพระเจ้าแห่งวิญญาณด้วยการอวยพรและสรรเสริญ เพราะพระองค์ทรงลิขิตให้ข้าพเจ้าได้รับพรและเกียรติยศตามความพอพระทัยของพระเจ้าแห่งวิญญาณสิบในตาของข้าพเจ้าเพ่งดูสถานที่นั้นเป็นเวลานาน ข้าพเจ้าจึงถวายพระพรและสรรเสริญพระองค์ว่า ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญตั้งแต่การเริ่มต้นและตลอดไปเป็นนิจ และต่อพระพักตร์พระองค์ไม่มีสิ้นสุด พระองค์ทรงทราบก่อนที่โลกจะถูกสร้างขึ้นว่าอะไรจะคงอยู่ตลอดไปและอะไรจะเกิดขึ้นจากสิบสองรุ่นสู่รุ่นบรรดาผู้ไม่หลับไหลอวยพรพระองค์ พวกเขายืนต่อหน้าสง่าราศีของพระองค์และอวยพร สรรเสริญและยกย่องว่า บริสุทธิ์บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระเจ้าแห่งวิญญาณพระองค์ทรงทำให้โลกเต็มไปด้วยวิญญาณสิบสามดวงและที่นี่ตาของฉันก็เห็นบรรดาผู้ที่ไม่หลับไหล พวกเขายืนต่อหน้าพระองค์และอวยพรและพูดว่าสาธุการแด่พระองค์และสาธุการแด่พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจสืบไป และใบหน้าของข้าพเจ้าก็เปลี่ยนไปเพราะข้าพเจ้ามองไม่เห็นอีกต่อไป บทที่สี่สิบ หนึ่งต่อจากนั้นข้าพเจ้าเห็นคนเป็นพันพันหมื่นหมื่นครั้งข้าพเจ้าเห็นคนเป็นอันมากสองมากเกินกว่าจะนับได้ยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งวิญญาณและที่ด้านทั้งสี่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณข้าพเจ้าเห็นสี่สิ่งซึ่งแตกต่างจากผู้ที่ไม่ได้หลับไหล และข้าพเจ้าได้รู้ชื่อของมันเพราะทูตสวรรค์ที่ไปกับข้าพเจ้าได้บอกชื่อให้ข้าพเจ้าทราบและสำแดงสิ่งที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดให้ข้าพเจ้าเห็นสามและข้าพเจ้าได้ยินเสียงของทั้งสี่ตนขณะที่พวกเขากล่าวคำสรรเสริญต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสง่าราศีสี่ ห้าเสียงแรกอวยพรพระเจ้าแห่งวิญญาณเป็นนิจและเป็นนิจ และเสียงที่สองที่ฉันได้ยินเป็นการอวยพรหกผู้ที่ได้รับเลือกและผู้ที่ได้รับเลือกซึ่งแขวนอยู่บนพระเจ้าแห่งวิญญาณและเสียงที่สามข้าพเจ้าได้ยินเสียงอธิษฐานวิงวอนเพื่อผู้ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินโลกและวิงวอนในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณเจ็ดและข้าพเจ้าได้ยินเสียงที่สี่ซึ่งขับไล่ซาตานและห้ามมิให้พวกเขามาต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าแปดวิญญาณเพื่อกล่าวโทษพวกเขาที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินโลก หลังจากนั้นข้าพเจ้าจึงถามทูตแห่งสันติภาพที่ไปกับข้าพเจ้าผู้ซึ่งแสดงทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ให้ข้าพเจ้าเห็น รูปลักษณ์ทั้งสี่ที่ข้าพเจ้าได้เห็นนี้คือใคร และข้าพเจ้าได้ยินและจดบันทึกถ้อยคำของใครบ้าง และเขาพูดกับฉัน คนแรกคือมีคาเอลผู้มีความเมตตาและอดกลั้นคนที่สองผู้ซึ่งถูกวางให้อยู่เหนือโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดและบาดแผลทั้งหมดของมนุษย์ คือราฟาเอลและคนที่สามผู้ถูกกำหนดไว้แล้วกาเบรียลอยู่เหนืออำนาจทั้งหมด และคนที่สี่ผู้ซึ่งถูกตั้งให้เป็นผู้กลับใจใหม่เพื่อความหวังของผู้ที่ได้รับชีวิตนิรันดร์มีชื่อว่าฟานูเอลสิบและนี่คือทูตสวรรค์ทั้งสี่องค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณและเสียงทั้งสี่ที่ข้าพเจ้าได้ยินในสมัยนั้น ตอนที่สี่สิบเอ็ด หนึ่งหลังจากนั้นข้าพเจ้าได้เห็นความลับทั้งปวงของฟ้าสวรรค์และเห็นการแบ่งอาณาจักรอย่างไร และวิธีช่างสองการกระทำของมนุษย์ในตาช่างและที่นั่นฉันเห็นคฤหาสน์ของผู้ที่ได้รับเลือกและคฤหาสน์ของผู้บริสุทธิ์ และดวงตาของฉันเห็นที่นั่นคนบาปทั้งหมดถูกขับออกจากที่นั่นซึ่งปฏิเสธพระนามของหลอดแห่งวิญญาณและถูกกลากออกไป และพวกเขาไม่สามารถอยู่ต่อไปได้เพราะ การลงโทษซึ่งมาจากพระเจ้าแห่งวิญญาณสามในตาของข้าพเจ้าเห็นความลับของฟ้าแลบฟ้าร้อง ความลับของลมความลับของลมความลับของเมฆและน้ำค้างที่แยกออกจากกันสี่ข้าพเจ้าเห็นจากที่ใดเสด็จจาริกไปในที่นั้นและจากที่ใด ย่อมทำให้ดินชุ่มด้วยธุลีและที่นั่นข้าพเจ้าเห็นห้องปิดซึ่งลมถูกแบ่งออกจากกัน ห้องของลูกเห็บแอร์ละลมห้องหมอกและเมฆและเมฆในห้องนั้นลอยอยู่เหนือโลกตั้งแต่ห้าจุดเริ่มต้นของโลกและข้าพเจ้าได้เห็นห้องของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ว่าเกิดขึ้นที่ไหนและกลับมาที่ใด และการกลับมาอันรุ่งโรจน์ของพวกเขา และวิธีที่หนึ่งเหนือกว่าอีกสิ่งหนึ่งไม่เพิ่มสิ่งใดในวงโคจรของพวกเขาและพวกเขาไม่ได้อะไรจากมันและพวกเขายังคงศรัทธาซึ่งกันแอและกันตามคำสาบานที่พวกเขาหกผูกพันกันและก่อนอื่นดวงอาทิตย์ก็ออกไปและเคลื่อนไปตามเส้นทางของเขาตามพระบัญญัติเจ็ดของหลอดแห่งวิญญาณและพระนามของพระองค์จะยิ่งใหญ่เป็นนิจและเป็นนิจ หลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นทางที่ซ่อนอยู่และทางที่มองเห็นได้ของดวงจันทร์ และนางก็บรรลุมรรคผลในสถานที่นั้นทั้งกลางวันและกลางคืนผู้ดำรงตำแหน่งตรงข้ามกันต่อพระพักตร์พระวิญญาณ และพวกเขาขอบพระคุณและสรรเสริญและไม่หยุดพัก สำหรับพวกเขาเป็นที่พักผ่อนขอบคุณของพวกเขาแปดเพราะดวงอาทิตย์มักแปรไปเพื่อพรหรือคำสาปแช่งและทางแห่งดวงจันทร์เป็นแสงสว่างแก่บรรดาผู้ยำเกรง และความมืดแก่คนบาปในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงแยกความสว่างออกจากความมืดและแบ่งจิตวิญญาณของมนุษย์และทำให้วิญญาณของผู้ชอบธรรมเข้มแข็งขึ้นในนามแห่งความชอบธรรมของพระองค์เก้าเพราะไม่มีทูตสวรรค์องค์ใดขัดขวางและไม่มีอำนาจใดขัดขวางได้เพราะพระองค์ทรงแต่งตั้งผู้พิพากษาสำหรับพวกเขาทั้งหมด และพระองค์ทรงพิพากษาพวกเขาทั้งหมดเฉพาะพระพักตร์พระองค์และพวกเขาขอบพระคุณและสรรเสริญและไม่หยุดพัก สำหรับพวกเขาเป็นที่พักผ่อนขอบคุณของพวกเขาแปดเพราะดวงอาทิตย์มักแปรไปเพื่อพรหรือคำสาปแช่งและทางแห่งดวงจันทร์เป็นแสงสว่างแก่บรรดาผู้ยำเกรงและความมืดแก่คนบาปในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงแยกความสว่างออกจากความมืดและแบ่งจิตวิญญาณของมนุษย์และทำให้วิญญาณของผู้ชอบธรรมเข้มแข็งขึ้นในนามแห่งความชอบธรรมของพระองค์เก้าเพราะไม่มีทูตสวรรค์องค์ใดขัดขวางและไม่มีอำนาจใดที่จะขัดขวางได้เพราะพระองค์ทรงตั้งผู้พิพากษาให้พวกเขาทั้งหมดและพระองค์ทรงตัดสินพวกเขาทั้งหมดเฉพาะพระพักตร์พระองค์ บทที่สี่สิบสอง หนึ่งปัญญาไม่พบที่ที่เธอจะอยู่แล้วนางก็ตั้งที่พำนักในสวรรค์สองสติปัญญาออกไปให้นางอยู่ท่ามกลางลูกหลานมนุษย์ และไม่พบที่อยู่อาศัยปัญญากลับคืนสู่ที่ของเธอแล้วนั่งลงในหมู่เทวดสามความอธรรมก็ออกมาจากห้องของเธอเธอหาใครไม่พบและอาศัยอยู่กับพวกเขาเหมือนฝนตกในทะเลทรายและน้ำค้างบนแผ่นดินที่กระหายน้ำ บทที่สี่สิบสาม หนึ่ง และข้าพเจ้าเห็นฟ้าแลบดวงอื่นๆและดวงดาวทั้งหลายในฟ้าสวรรค์และข้าพเจ้าเห็นว่าพระองค์เรียกมันมาได้อย่างไรของพวกเขาสองชื่อและพวกเขาก็สดับฟังพระองค์และฉันเห็นว่าพวกเขาชั่งน้ำหนักอย่างไรในกอความสมดุลอันชอบธรรมตามสัดส่วนของแสงสว่างฉันเห็นความกว้างของที่ว่างของมันและวันที่พวกเขาปรากฏตัวและการปฏิวัติของพวกเขาทำให้เกิดสายฟ้าและฉันเห็นการปฏิวัติของพวกเขาตามสามมลาอิกะจำนวนเท่าใดและอย่างไรพวกเขาก็จะศรัทธาด้วยกันแอละกัน และฉันถามทูตสวรรค์ว่าใครไปสี่กับข้าพเจ้าผู้สำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่นี่คืออะไรและเขาพูดกับฉันพระเจ้าแห่งวิญญาณได้แสดงให้คุณเห็นความหมายพาราโบลาจุดอุปมาของพวกเขาเหล่านี้เป็นชื่อของผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินโลกและเชื่อในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณสืบสืบไปเป็นนิจข้าพเจ้าเห็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับฟ้าแลบคือการที่ดาวบางดวงเกิดขึ้นได้อย่างไรและกลายเป็นสายฟ้าและไม่สามารถแยกส่วนกับร่างใหม่ได้ บทที่ สี่สิบห้า หนึ่ง และนี่คือคำอุปมาเรื่องที่สองเกี่ยวกับบรรดาผู้ปฏิเสธนามแห่งที่พำนักของผู้บริสุทธิ์และพระเจ้าแห่งวิญญาณสองและพวกเขาจะไม่ขึ้นไปบนสวรรค์และพวกเขาจะไม่มาในโลก กลุ่มคนบาปจะเป็นเช่นนี้ผู้ซึ่งปฏิเสธพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณที่ถูกรักษาไว้สำหรับวันแห่งความทุกข์และความทุกข์ยาสามในวันนั้นผู้ที่ถูกเลือกของเราจะนั่งบนบัลลังก์แห่งสง่าราศี และจะลองผลงานของพวกเขาและสถานที่พักผ่อนของพวกเขาจะนับไม่ถ้วนและจิตวิญญาณของพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นภายในพวกเขาเมื่อพวกเขาเห็นผู้ที่ได้รับเลือกของเรา และบรรดาผู้ที่ร้องออกพระนามอันรุ่งโรจน์ของเราสี่แล้วเราจะให้ผู้เลือกของเราอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา และเราจะเปลี่ยนสวรรค์และทำให้มันเป็นพรและแสงสว่างชั่วนิรันดร์ห้าและเราจะเปลี่ยนแปลงแผ่นดินโลกและให้เป็นพรและเราจะให้ผู้ที่เราเลือกไว้อาศัยอยู่บนนั้นแต่คนบาปและคนชั่วจะเหยียบมันมิได้หกเพราะเราได้จัดเตรียมและอิ่มเอมด้วยสันติสุขแก่บรรดาผู้ชอบธรรมของเราและได้ให้พวกเขาอยู่ต่อหน้าฉันแต่สำหรับคนบาปนั้นการพิพากษาจะมาถึงเรา เพื่อเราจะทำลายล้างพวกเขาเสียจากพื้นพิภพ บทที่ สี่สิบหก หนึ่ง และที่นั่นฉันเห็นผู้หนึ่งที่มีหัววันและพระเศียรของพระองค์ก็ขาวเหมือนขนแกะและณที่นั้นมีสิ่งมีชีวิตอีกคนหนึ่งซึ่งมีหน้าตาเหมือนผู้ชายและพระพักตร์เปี่ยมด้วยพระกรุณาประหนึ่งเทวดาผู้บริสุทธิ์สองและข้าพเจ้าถามทูตสวรรค์ที่ไปกับข้าพเจ้าและแสดงสิ่งที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดแก่ข้าพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนะสามบุตรแห่งมนุษย์เป็นใครมาจากไหนและไปด้วยทำไมหัวหน้าวัน และพระองค์ตรัสตอบข้าพเจ้าว่านี่คือบุตรของมนุษย์ผู้มีความชอบธรรมความชอบธรรมอยู่กับใครและเป็นผู้เปิดเผยสมบัติทั้งหมดของสิ่งที่ซ่อนอยู่ เพราะพระเจ้าแห่งวิญญาณทรงเลือกเขา และส่วนแบ่งของผู้นั้นมีความยิ่งใหญ่ต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งวิญญาณในความชอบธรรมสำหรับ เคย สี่และบุตรแห่งมนุษย์ผู้นี้ที่ท่านได้เห็น จะยกกษัตริย์และผู้เกรียงไกรขึ้นจากที่นั่ง และผู้แข็งแกร่งจากบัลลังก์ของพวกเขาและจะปลดบังเหียนของผู้แข็งแกร่งออกและหักฟันของคนบาปห้าและเขาจะปลดกษัตริย์ออกจากบัลลังก์และอาณาจักรของพวกเขา เพราะพวกเขาไม่ยกย่องสรรเสริญพระองค์ และไม่ยอมรับอย่างถ่อมตัวว่าอาณาจักรนี้มอบให้พวกเขาจากที่ใดหกและเขาจะคว่ำหน้าของผู้แข็งแรงลง และจะทำให้พวกเขาอับอายและความมืดจะเป็นที่อยู่อาศัยของเขาและตัวหนอนจะเป็นที่นอนของมันและพวกเขาจะไม่มีความหวังที่จะลุกขึ้นจากที่นอนเพราะพวกเขาไม่ยกย่องพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณและยกมือขึ้นต่อสู้องค์ผู้สูงสุดและเหยียบแผ่นดินและอาศัยอยู่บนนั้นและการกระทำทั้งหมดของพวกเขาเป็นการอธรรมและอำนาจของพวกเขาขึ้นอยู่กับความร่ำรวยของพวกเขาและศรัทธาของพวกเขาอยู่ในพระที่พวกเขาสร้างด้วยมือของพวกเขาและพวกเขาปฏิเสธพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณแปดและพวกเขาข่มเหงบ้านเรือนแห่งชุมนุมชนของพระองค์และสัตย์ซื่อที่ยึดถือพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณ